ครับร้านราชาแบ็คโฮนะครับ วันนี้พามาดูหนึ่งรายการนะครับ เป็นรถยันมานะครับ ขุด รถขุดเล็กสองตันนะครับ เก่าญี่ปุ่นนะครับ ไม่เคยใช้งานในไทยนะครับคันนี้เก็บงานให้แล้วนะครับพ่นกันสนิมช่วงล่างให้แล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ได้สองบุ้งกี่นะครับ เป็นบุ้งกี่คีบแล้วก็เป็นบุ้งกี่ตักด้วยนะครับ ท่านใดเอาไปใช้คีบของหรือจะไปตักก็ได้เลยนะครับ คุ้มมากนะครับ ราคานี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าเร้าใจมากครับหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับ ได้รถขุดยันมาเก่าญี่ปุ่นนะครับ สภาพดีเลยนะครับ เฟรมนี้เต็มเลยนะครับ นี่นะครับพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ มีหลังคาให้ด้วยนะครับ มาดู boom arm ครับ ส่วนสำคัญของรถนะครับ boom arm ไม่มีร้าวเลยนะครับนี่ครับ เหล็กชิ้นเดียวกันเลยนะครับ ไม่มีร้าวเลยนะครับ ดูช่วงเอวนะครับแชสซีนะครับ นี่นะครับแชสซีเต็มนะครับนี่นะครับ นี่ไม่มีร้าวเลยนะครับ ตัวนี้ได้เป็นแท็กยางนะครับ ถ้าลูกค้าอยากจะใส่แท็กเหล็กก็ใส่ให้ได้นะครับ แต่แท็กยางก็จะมีข้อดีนะครับ เดินบนถนนก็ได้นะครับ เดินบน สวนหรือที่ดินของเรามันก็จะไม่ทำให้ ที่ดินของเราพังหรือเป็นรอยนะครับนี่ครับยังมีอายุการใช้งานได้อยู่นะครับ นี่ครับ เบาะเป็นเบาะเดิมนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เก่าญี่ปุ่นนะครับ ระบบไม่ซับซ้อนนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ อะไหล่หาเทียบได้ทั่วไปนะครับรถขุดแบรนด์ยันมานะครับ อะไหล่หาไม่ยากอยู่แล้วนะครับ อันนี้มาดูใบมีดครับนี่ครับ ใบมีดเต็มนะครับนี่ นี่นะครับ ดูให้ดูช่วงล่างเลยนะครับนี่ แห้งๆเดิมๆกิ๊บๆเลย ครับใบมีดถ้าไม่ได้ใช้เลยนะตัวนี้ ผมจะเปิดดูเครื่องให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องสามสูบนะครับ เครื่องสามสูบยันมานะครับ อะไหล่หาได้ทั่วไปเลยนะครับ นี่ครับสามสูบยันมานะครับ แห้งๆเดิมๆเลยนะครับ นี่ไม่มีเยิ้มเลยนะครับ นี่ครับ เอาไปใช้ก็คือไม่ต้องดูแลรักษาเลยนะครับ เอาไปจอดได้เลยนะครับ เพราะระบบเขาไม่ซับซ้อนนะครับ ผมเปิดให้ดู ให้ดูชัสซีดูเฟรมนะครับนี่ครับเก็บงานให้เรียบร้อยครับหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทคุ้มมากครับ ราคานี้ สองตันยันมานะครับ ครับ ราคานี้นะครับคุ้มจริงๆนะครับ เราจะอยาก ให้มาลองดูรถก่อนได้นะครับ เร็วแรงมากครับคันนี้ แรงดีมากครับ ยันมาแบรนด์ตลาดอยู่แล้ว ขอบคุณมากครับหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นเองนะครับ